ด้วยความคุ้นเคยกับภาพที่พ่อเลี้ยงปลากัดมาตั้งแต่สมัยยังเด็ก นิภา สุพินพงศ์หรือคุณเมย์จึงมีความรู้และความเข้าใจเรื่องปลากัดเป็นอย่างดี
ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่กับลูกสาวของคุณลุงอานะครับก็ชื่อว่าคุณรถเมย์ครับเขามีหน้าที่เป็นคนเพาะปลากัดแล้วก็ดูแลปลากัดตัวที่เป็นเอ่อเป็นลูกปลากัดใช่ไหมฮะอ๋อครับพาไปดูหน่อยได้ไหมครับว่าการเลี้ยงปลากัดหรือว่าการเพาะปลากัดเนี่ยต้องมีขั้นตอนยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ ครับผมไปทางไหนครับ
ไปทางนี้ค่ะ
โอเคครับ โอ้ยนี่นะฮะเข้ามาแล้วครับคุณผู้ชมเป็นเหมือนห้องห้องห้องเพาะปลาใช่ไหมครับ
ค่ะ
บริเวณเพาะปลาก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะตรงส่วนไหนที่เรียกว่าเป็นที่เพาะปลาครับเพราะว่าบางตัวมันก็มีเป็นตัวเดี่ยวมีหลายตัวอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ก็จะเป็น อ๋อก็จะเป็นในตู้พวกนี้ทั้งหมดเลยค่ะ รอบบ้านเลยดีกว่าเราเพาะรอบบ้านเลย
อ๋อครับ ครับแต่ที่ผมเห็นตัวนี้มันก็คือตัวใหญ่หมดแล้วเนี่ยฮะคือเลี้ยงรวมกันมันไม่กัดกันเหรอครับ
นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นตัวเมียนะที่เหลือเอาไว้เนื่องจากว่าตัวผู้เนี่ยเราจะแยกขึ้นฟอร์มในเหลี่ยมเพื่อออกจำหน่ายให้กับลูกค้าแล้ว
อ๋อก็คือมันเป็นเด็กตั้งแต่อยู่ในตรงนี้แล้วมันก็โตขึ้นมาตัวผู้ถูกคัดออกเหลือแต่ตัวเมีย
นะคะ ใช่ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อ ครับ คราวนี้เนี่ยผมผมอยากจะรู้ว่าวิธีการเพาะปลากัดเนี่ยถ้าเกิดว่าไล่เป็นขั้นตอนเนี่ย ต้องเริ่มขั้นตอนแรกอ่ะคือต้องทำยังไงบ้าง
ก็อุปกรณ์ก่อน
ครับ
นะคะ ภาชนะที่เราจะใช้อาจจะเป็นลังโฟมอ่างหรือว่าตู้เพาะ แต่ที่ร้านเราเลือกเพาะในตู้ภาชนะที่เป็นใสแบบใสนะคะ
ครับ ครับ
เพื่อที่
ขนาดเท่าไหร่ประมาณกำลังดีฮะ
ควรจะเป็น สิบแปด นิ้วขึ้นไปสำหรับมือใหม่นะ
อ
เพืาะเพื่อชะลอการน้ำน้ำเน่าเสีย
ม อ๋อเพราะว่าถ้าเกิดที่มันแคบมันก็จะเสียเร็วใช่ไหมฮะ
นะคะ ปลาร่วงตายหมดอยู่ดีค่ะ
อ๋อครับแล้วเรื่องน้ำเราต้องเตรียมยังไงล่ะครับ
นะคะ ก็น้ำใช่ไหมคะ ก็เป็นน้ำประปากักทิ้งไว้ สองถึงสาม วันให้คลอรีนมันเจือจางแค่นั้นืเองค่ะข้อ
อ มแล้วเราก็ตักเอามาใส่ในภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้
ตู้ ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
แต่ข้อระวังเรื่องน้ำนิดนึง น้ำดื่มน้ำกรองบางชนิดนะ บางยี่ห้ออย่าใช้นะคะ
หมายถึงน้ำขวดเหรอ
ใช่น้ำขวดใช่
ต้องเป็นน้ำประปาเท่านั้นอืม
เออดีกว่านะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยปลามันเจอน้ำดื่มน้ำกรองน้ำแร่เนี่ยมันจะขับเมือกมามากกว่าปกติแล้วถึงตายได้นะค่ะ
อ๋อครับ
นะคะ
แล้วเตรียมน้ำเสร็จแล้วเราต้องทำยังไงต่อฮะ
ก็มีสาหร่ายช่วยสร้างบรรยากาศให้มันเป็นธรรมชาติน่ารักมากยิ่งขึ้น
อืมโรโรแมนติกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อืมเธอเธอมาดูบ้านเราสิบ้านเรามีสาหร่ายมีต้นไม้ให้ดูด้วยใช่ไหมปลามันคงคุยกันเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องเลือกปลายังไงที่มัน ที่เราจะเอามาใส่เข้าไปให้มันผสมพันธุ์กันนะฮะ
ตัวผู้ดูเขาก่อวอร์ดได้สร้างบ้านได้แปลว่าเขาพร้อมผสมละ
ครับ
นะคะ
อ๋อ ก็คือถ้าเราเลี้ยงตัวผู้อยู่ดีๆมันก่อวอร์ดขึ้นมาเนี่ยแต่ว่ามันเริ่มพร้อมแล้วร่างกายมันพร้อมแล้ว
อืมจ้ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วตัวเมียเราจะสังเกตยังไงว่าตัวนี้มันสามารถพร้อมที่จะออกไข่ได้แล้ว
ตัวเมียก็จะเห็นฝักไข่เหลืองๆในท้องนะคะท้องป่องๆหน่อยเห็นชัดค่ะยกเว้นปลาที่มันสีทึบจริงๆอาจจะมองไม่ชัดก็อาจจะมองลักษณะของท้องที่เขาว่ามันเป่งแล้วก็บางครั้งมันอาจจะเป็นลายๆอ่ะเหมือนมันแตกอ่ะอ่าแปืลว่ามันพร้อมผสมละ
มันเห็นชัดขนาดนั้นเลยฮะ อืม อ ม แล้วมันจะผสมพันธุ์กันตอนไหน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันผสมพันธุ์กันไปแล้ว
ก็เริ่มแรกนะคะเราจับตัวผู้และตัวเมียใส่ไปในช่วงตอนเย็นนะคะ
ครับ
สี่ถึงห้าโมงเย็น
สี่ถึงห้าโมงเย็นใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อก็เป็นช่วงที่บรรยากาศโพเพครับ
ค่ะ
บรรยากาศกำลังดีอากาศไม่ร้อนมากใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ระหว่างนั้นเขาจะยังไม่รัดกันนะแต่จะไล่กัดกันตัวผู้จะไล่กัดตัวเมียไปเรื่อยๆตลอดทั้งคืน
ครับ อืม คือตัวเมียเขาก็ชอบด้วยใช่ไหม อาจจะชอบความรุนแรงอะไรเงี้ยมัน
<laughs> บางตัวอาจจะสะบักสะบอมนะคะอันนี้ต้องทำใจนะคนที่จะเพาะใจแข็งนิดนึงเพราะว่ามัน
อ๋อ ครับ สะบักสะบอมแต่ยอมแต่ยอมให้รัดไหม
<laughs> ยอมยอม
ยอมครับใส่ไปในวันจันทร์ตอนช่วงเย็นไปรัดตอนเช้าช่วงประมาณสักสิบโมง
ใช่ค่ะ ได้ค่ะสิบโมงถึงเที่ยงถึงบ่ายจะรัดกันหลายร้อยรอบเลยสองถึงสามชั่วโมงจนกว่าไข่จะหมดท้องนะคะ
อืม โอ้โห อึดนะ
ใช่ค่ะ
คือแบบแรงไม่ตก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> โอ้โห แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไข่มันออกมาแล้ว
เราจะมองเห็นได้เลยว่าไข่มันไหลออกมาจาก รังไข่ของตัว
ช่วงตอนสายๆเนี่ย
ใช่ค่ะไข่มันจะไหลรัดทีนึง
มันจะมากองที่พื้นหรือเปล่าฮะหรือว่าไง
ค่อยๆตกมาเป็นฝอยๆฝอยๆลงมาเลยค่ะหลังจากนั้นตัวผู้กับตัวเมียก็ช่วยกันเก็บไข่ที่กำลังร่วงเนี่ยขึ้นไปไว้บนบ่อวอร์ดเอาไปเก็บไว้บนวอร์ด
อ๋อ อ๋อตัวที่ตัวผู้มันได้ก่อเอาไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
อืมคือวอร์ดคือวอร์ดเนี่ยมันจะก่อก่อนช่วงที่มันจะ
รักกัน
รัดกัน
ถูกต้องค่ะ
เหมือนเตรียมบ้านเอาไว้ให้ลูกเหมือนซื้อเปลไว้ให้ลูกเลย
ถูกต้อง อ่าใช่เลยถูกต้องเลยค่ะนั่นเลย
อืม พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วล่ะครับ
ตัวผู้ก็
ที่ไข่มันอยู่ในวอร์ดแล้วฮะ
ก็พอผสมพันธุ์เสร็จรัดเสร็จแล้วใช่ไหมตัวผู้ก็จะไล่ตัวเมียออกไปให้พ้นจากบริเวณไข่เพราะว่าเขาจะดูแลลูกเอง
ครับ อ๋อเธอออกไปซะ
นะคะ
ลูกที่เหลือฉันจะเลี้ยงเองทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ
กี่ตัวครับ
ก็เป็นหลายร้อยหลายพันแล้วแต่ปริมาณไข่
โอ้โห
นะคะ
แหมขยันนะพ่อพ่อพ่อสายพันธุ์นี้ขยันมากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แปลว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นตัวเมียอยู่ตรงมุมเนี้ยเราก็ช้อนตัวเมียออก
ใช่ถูกต้องค่ะและ
แล้วตัวผู้เขาก็จะเลี้ยงลูกของมันไป
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
อืมใช้เวลากี่เดือนครับ
ก็ตัวผู้ใช้เวลาให้เขาเลี้ยงลูกประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนค่ะ
อ๋อแล้วเราต้องในขนาดเนี้ยเราต้องเอาอะไรเป็นเป็นอาหารให้มันกินนะครับ
ก็ระหว่างนี้แรกเกิดใช่ไหมคะก็เราจะให้ลูกไรสด
สองอาทิตย์
ก็
แล้วมันก็จะดีแล้วมันก็จะโตขึ้น
ใช่ โตขึ้นค่ะโตขึ้นลูกปลาก็จะคอยดูแลลูกลูกตัวไหนที่อ่อนแอ
ครับ
หรือว่าไม่แข็งแรงเขาก็จะคอยอมลูกไปไว้บนบอร์ด
อ๋อ
ช่วยลูกเอาไปห้อยไว้บนบอร์ดนะคะเรื่อยๆ
อืมครับ พอหลังจากสองอาทิตย์นั้นแล้วมันจะเป็นยังไงต่อฮะ
ก็หลังจากนั้นเราก็ลูกเราก็จะเริ่มโตได้ระดับหนึ่งแล้วใช่ไหม
ครับ
เราก็ตักพ่อปลาออก
ครับ
แล้วก็ให้อาหารลูกต่อเนื่องไปเรื่อยๆทุกวันอย่าขาด
พอมันโตเริ่มเป็นตัวแล้วใช่ไหมฮะเราก็สามารถเลี้ยงได้ปกติหรือยัง
เลี้ยงได้ปกติแต่ช่วงนี้ก็ต้องคอยดูเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะมันจะมากับน้ำมากับอากาศนะคะ
ครับ อ๋อครับ คุณรถเมย์ครับคุณรถเมย์นี่เรียนจบมาทางด้านนี้เลยป่ะพวกเกษตรอะไรอย่างนี้เลยป่ะฮะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเรียนจบบัญชีมาค่ะ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปลากัดเลย
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้ก็ยังทำอยู่ใช่ไหมฮะ
ทำอะไรครับบัญชีใช่ไหมคะก็คือก่อนหน้านี้ทำงานที่สำนักงานบัญชีมาประมาณ
บัญชี
เจ็ดถึงแปด ปีแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้ออกมาช่วยคุณพ่อเต็มตัวแล้ว
ครับ อ๋อก็คือไม่ทำก็คือลาออกนั่นแหละ
ใช่ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะระหว่างที่ทำบัญชีก็เป็นอาชีพเสริมนะคะคือทำช่วยคุณพ่อขายไปด้วยตั้งแต่
อ๋อ อือฮึ ครับ ครับพวกนี้เนี่ยกว่าเราจะเอามาผสมพันธุ์ผสมข้ามสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่จนเป็นแบบ สายพันธุ์แรกเลยที่เราคิดค้นได้เนี่ยมันต้องมีการจดสิทธิบัตรหรือว่าจดอะไรพวกนี้ไหม
อ๋อ เอาอย่างเงี้ยสำหรับเรื่องนี้นะก็เคยสอบถามไปยังทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วต้องบอกว่าปลากัดมันเป็นสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิต
อืม ครับ
เขาไม่ให้โจทย์
อืม
นะคะ
ครับ
อืมเขาด้วยเหตุผลนี้นะคะนะคะที่เคยได้ศึกษาและเคยได้สอบถามข้อมูลไปแล้ว
จดไม่ได้จดไม่ได้อืม ครับ อืม ครับมันไม่ใช่สินค้าใช่ไหมฮะ
อ่า ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการอนุรักษ์ควบคู่ไปกับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วข้อดีของเราอีกอย่างหนึ่งคือคนต่างชาติจะรู้จักเราค่อนข้างมาก
อืม ครับ อืมครับ
เราก็จะใช้โอกาสตรงนี้ประโยชน์ตรงนี้ให้มีให้เป็นโอกาสนะคะก็คือเผยแพร่ข้อมูลสู่ชาวต่างชาติบอกว่าปลากัดของไทยนั้นมันสวยงามแค่ไหน
ครับ อืมครับ อืมครับ
นะคะแล้วก็สืบทอดไปยังคนรุ่นหลัง
ครับ
และตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์หลายๆโรงเรียนนะก็คือมีติดต่อผ่านทางเรามาให้ไปเป็นวิทยากรเสริมให้เป็นวิทยากรสอนเด็กๆนะคะเด็กๆให้มีความรักในปลากัดไทยสมบัติชาติของไทยชิ้นนี้
อืม ครับ อืม ครับ
นะคะก็จะมีโปรเจกต์ที่จะต้องไปสอนตามโรงเรียนด้วย
ครับ ก็เริ่ม
นะคะ
เริ่มที่จะให้ความรู้กับคนที่สนใจแล้วก็เยาวชนเด็กๆตัวเล็กๆอืมครับผม
ใช่ถูกต้องถูกต้องค่ะ
แล้วนอกจากปลากัดสีทองที่คุณลุงภูมิใจกับมันแล้วเนี่ยคุณลุงจะหยุดแค่ตรงนั้นเลยไหมหรือว่าต้องการที่จะพัฒนาไปอีกเพื่อ
พัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะมันเผื่อลูกเผื่อหลานได้แต่คือสีทองเนี่ยมันเป็นสีที่อมตะคือมันไม่คือมันมันเป็นมีค่านิยมตลอดมันไม่ตก
ทำมาทำอยู่แล้ว
พอ อ่าแล้วมัน
คือทำมาทำอยู่แล้วพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่แล้วไม่หยุด
พัฒนาไปเรื่อยแต่ว่าจะทำสูงกว่าทองมันไม่ได้แล้ว
ครับเพราะว่าความนิยมของคนที่เขาชอบเขาชอบสีทองมากที่สุด
อย่างจะทำเป็น ใช่ครับถ้าทำเป็นเพชรก็ทำไม่ได้ทำลำบากไอ้วบแวบแวบมันทำไม่ได้
อืม อืม
ทำทองเนี่ยคือสูงสุดแล้วอะ
ครับ
สูงสุดแล้วก็คือว่า แล้วพูดถึงการเดี๋ยวสมัยนี้มันยอดจำหน่ายไม่ราคาไม่ตก ไม่เหมือนสีอื่นสีอื่นเพราะพอเราทำขึ้นใหม่ๆสักพักแรกๆราคาดีเดี๋ยวตอนหลังมันก็ตกละ
ครับ ครับ
ราคาตกถ้าทองเนี่ยคืออมตะ
คุณลุงอาเนี่ยคิดว่าปลากัดเนี่ยมันให้อะไรกับลุงบ้างครับ
ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวคือตั้งแต่เด็กแล้วชอบนะคือเลี้ยงแล้วมันเพลิดเพลินไง
ครับ
เวลาเราทำงานเหนื่อยๆหรืออะไรถ้า เรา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 โตมาเราทำงานมันมีความเครียดเยอะเราก็มานั่งดูปลา
ครับ
เลี้ยงปลาเพาะปลา
ครับ
มันก็หายเหนื่อยอ่ะเหมือนกับคนชอบหมาชอบแมวอ่ะ
ครับ
แบบเดียวกันอ่ะ
อ๋อก็
คลายเครียด
ไม่ได้ไปหวังผลประโยชน์อะไรกับมันเลย
ไม่ได้หวังผลประโยชน์นะครับ
ที่เลี้ยงมาเพราะว่าไม่ได้เลี้ยงเพราะเพื่อที่จะเอาไปขายในตอนแรกใช่ไหม
ครับทีแรกเลี้ยงว่าเพื่อความเพลิดเพลินก็จากปลากัดตัวนะห้าบาทสิบบาทไม่มีราคาแล้วก็
อ๋อ ครับ
ช้อนปลาทุ่งมาไม่มีราคายิ่งไม่มีราคาใหญ่แต่ว่าด้วยชอบความสวยของเขา
เราก็อยากรู้อยากเห็นด้วย
คืออ่าอยากอยากรู้อยากเห็นชอบความสวยของเขา
นี่ครับ โอ้ยถือเนี่ยนี่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้จนได้ครับ อดใจไม่ไหวครับคุณผู้ชมโดนไปสองตัวครับนี่เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงครับ นี่ก็เลี้ยงใส่ ใส่ในตู้กระจกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ และอันนี้ครับเอาไว้ทำอะไรครับ
ใบหูกวางค่ะ
อืม
ไว้หมักปลา
เขาเรียกว่าหมักปลาเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ใส่ไปทำไมล่ะครับ
มันมีสารเทนนินค่ะ
อืม
ช่วยป้องกันโรคและแบคทีเรียบางชนิด
อืมครับ
ปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำ
ครับ
คลายเครียดปลาทำให้ปลาเกล็ดแน่นรัดตัวเกล็ดเงางามขึ้น
ครับ อ๋อก็คือว่าใส่ไปแล้วปลาจะสวยนั่นเองใช่ไหมฮะอืมครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ <laughs>
เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ได้ตัวผู้ไปสองตัวครับเดี๋ยวคราวหน้าเอาตัวเมียครับ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวปลากัดที่มานำเสนอในวันนี้นะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าปลาสายพันธุ์ไทยตัวเล็กๆตัวแค่นี้นะฮะสามารถสร้างชื่อเสียงระดับโลกนะครับและนำเงินมหาศาลเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยได้นะครับผม สำหรับวันนี้รายการค่านิยมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นทางช่อง MCOT Family หมายเลขสิบสี่ครับสวัสดีครับ